ตัวนี้นะครับเป็นตัวหน้าไม้ S สาม นะครับ หน้าไม้ สอง ระบบนะครับ S สาม ของเออทางค่าย Signal Sport นะครับถ้าท่านสั่งไปนะครับท่านจะได้เป็นบรรจุภัณฑ์นะครับหรือว่าเป็นกล่องไปแบบนี้นะครับก็มีเขียนกำกับให้นะครับแล้วก็มีตัวสีเขียวนี่ก็คือให้ทุกท่านนะครับเวลาได้รับกล่องนะครับได้รับพัสดุไปนะครับก็อย่าลืมนะครับให้ทำการถ่ายวิดีโอนะครับโดยที่ไม่ตัดต่อนะครับเพื่อที่จะเป็นหลักฐานนะครับในการเคลมสินค้าต่างๆนะครับเผื่อว่าพอแกะออกมาแล้วสินค้ามีปัญหานะครับทางบริษัทก็ยินดีที่จะเคลมสินค้าให้ท่านนะครับก็บันทึกวิดีโอไว้ด้วยนะครับท่านไหนที่ได้สินค้าไปเนาะวิดีโอก็แนะนำนะครับอย่าไปตัดต่อนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะมาแกะให้ดูว่าเวลาท่านสั่งตัวหน้าไม้ S สาม ไปเนี่ยท่านจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็น้ำหนักตัวนี้นะครับเเมื่อรวมกล่องต่างๆนะครับชั่งพัสดุแล้วนะครับน้ำหนักก็อยู่ประมาณ สองจุดสี่แปดศูนย์ นะครับก็ประมาณสองโลกว่าๆนะครับรวมกล่องด้วยนะครับ โดยรวมนะครับน้ำหนักหน้าไม้ของ S สาม ตัวนี้นะครับอยู่ประมาณสองโลนะครับ มาดูกันว่าเวลา นานาสั่งเข้าไปนะครับนานาจะได้อะไรมั่งนะครับตัวนี้เป็นตัวหน้าไม้นะครับ แล้วก็อีกตัวนะครับเป็นตัวปีกนะครับหรือว่าตัวคันศรนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้ไปนะครับก็จะมี ในส่วนของ ตัว กระดาษแผ่นหนึ่งนะครับเป็นเหมือนลักษณะคู่มือการใช้งานนะครับก็มีรายละเอียดนะครับตัวนี้เป็น ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ภาษาจีนนะครับก็จะไปแบบนี้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ในกล่องนะครับก็จะมี อันนี้หมดแล้วนะ นะครับก็ตามนี้นะครับอย่าลืมนะครับบันทึกวิดีโอไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ ในชุดนะครับที่แถมให้ไปนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับ มีพวกตัวหกเหลี่ยมตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีตัวน็อตนะครับหนึ่งตัวนะครับเพื่อที่ตัวน็อตสีดำตัวนี้นะก็เดี๋ยวมาทำการประกอบกันนะครับแล้วก็มีลูกดอกนะครับสองสามลูกนะครับในส่วนของตัวลูกเหล็กแปดมิลอีกยี่สิบนัดนะครับก็ในกล่องนะครับในเซ็ตก็จะมีแถมให้ทุกท่านไปนะครับแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวในตัวลูกยางต่างๆตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาว่ารายละเอียดกันนะครับ ก็แจ้งไปเลยก็ได้นะครับลูกยางตัวนี้นะครับเป็นตัวยางรองตัวสลิงนะครับที่อยู่ด้านล่างของหน้าไม้นะครับก็เดี๋ยวค่อยมาใส่แล้วก็แจ้งรายละเอียดกันตัวนี้ไม่มีอยู่ในเซ็ตนะครับตัวนี้ท่านต้องสั่งเพิ่มนะครับถ้าท่านสั่งนะครับพร้อมหน้าไม้นะครับก็ราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้นะเป็นตัวยางก็เดี๋ยวมาใส่ให้ดูนะครับ ตัวแรกเลยเดี๋ยวเรามาแกะตัว ปีกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับเป็นตัวหน้าไม้สองระบบนะครับที่ถือว่า ราคานะครับแล้วก็เรื่องโปรโมชั่นต่างๆถือว่าโอเคเลยนะครับตัวนี้นะครับเขาก็จะมีเคลือบในส่วนของตัวน้ำมันต่างๆมาให้นะครับตัวนี้เป็นตัวปีกนะครับก็มีโลโลโก้ของตัว Signal Sport นะครับแล้วก็มีเคลือบนะครับในส่วนของพวกน้ำมันกันสนิมต่างๆมาให้นะครับ ก็เป็นตัวปีกเหล็กแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ มาดูตัว หน้าไม้แล้วก็ตัวพานท้ายกันครับ แล้วก็จะแพ็คมาแบบนี้ให้ท่านนะ นี่ตัวพานท้ายก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับศูนย์หลังนะครับปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวพลาสติกนะครับก็มีลักษณะเคลือบเงานะครับสวยงามแบบนี้นะครับ ก็ตามราคานะครับราคาก็ไม่ได้แพงนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใช้งานนะครับอีกอย่างหนึ่งตัวนี้นะครับสามารถที่จะใช้ได้สองระบบนะครับก็คือท่านสามารถที่จะยิงลูกดอกแปดมิลได้นะครับแล้วก็ตัวลูกเหล็กนะครับหรือว่าตัวตัวนี้นะครับลูกเหล็กแปดมิลได้ด้วยนะครับเป็นหน้าไม้สองระบบนะครับตัวกระโจมตัวนี้เขาติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือนะครับท่านแค่ใส่ตัวคันศรเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาใส่กันเลยนะครับ ตัวเหยียบใส่มาให้เรียบร้อยนะครับแบบนี้เลยนะครับประกอบง่ายๆนะครับ สายสลิงมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะ ส่วนแรกนะครับก็คือส่วนล่างนะครับสลิงล่างคู่ตัวนี้นะครับเราจะใส่เข้าไปด้านล่างนะครับแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับเราจะเสียบเข้าไปด้านบนนะครับก็อย่างนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้เสียบเข้ามาด้านล่างนะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับเสียบเข้ามาด้านบนนะครับแล้วท่านก็พลิกนะครับแล้วก็สวมเข้าไปเลยนะครับ ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวลูกยางตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าต้องสั่งเพิ่มนะครับลูกยางตัวนี้นะครับถ้าท่านสั่งหน้าไม้ไปนะครับแล้วก็แนะนำนะครับให้สั่งลูกยางตัวนี้ไปด้วยนะเพราะว่าในเซ็ตของตัว S สาม นะครับไม่มีตัวนี้ให้นะครับจะมีในรุ่นของตัว Black Panther นะครับขึ้นไปนะครับจะมีตัวนี้ให้เนาะตัว S สาม ไม่มีนะครับสั่งเพิ่มก็ราคาห้าสิบบาทนะครับ นะครับเราจะมาใส่สลิงแบบนี้นะครับเอามาสวมเข้าที่ตัวสลิงเนาะ แบบนี้นะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า เขาก็จะมีล็อกอยู่ครับเนี่ยมีล็อกสองล็อกแบบนี้นะครับท่านก็เอามาใส่ตัวสลิงนะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เอามาใส่ตัวหน้าไม้นะครับ แล้วก็พลิกขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวขอจัดระเบียบนิดนึงนะครับ ก็จะมีล็อกอยู่นะครับถ้าท่านใส่ลงล็อกมันก็จะเข้าแบบพอดีแบบนี้นะครับก็จะออกมาแบบนี้นะครับ สลิงเส้นหนึ่งนะครับสลิงเส้นนี้นะอยู่ด้านบนนะครับสลิงตัวนี้อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ถ้าท่านไหนที่สั่งยางรองไปนะครับก็ใส่ตัวยางตัวนี้นะครับ ยางตัวนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับทำหน้าที่ให้ตัวสายสลิงนะครับมันไม่ไปขูดนะครับกับร่องด้านในตัวนี้นะครับอาจจะทำให้หน้าไม้ หรือว่าตัวตัวตัวก้านตัวนี้นะครับมันเป็นรอยนะครับเราก็ใส่กันไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมีหกเหลี่ยมมาให้หนึ่งตัวนะครับ หกเหลี่ยมแถมมาให้ในเซตอยู่แล้วนะครับหกเหลี่ยมตัวใหญ่ตัวนี้เนาะ แล้วก็มีน็อตนะครับตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ เราก็แค่สวมน็อตเข้าไปนะครับ ประกอบง่ายๆนะครับไม่กี่นาทีเนาะหลังจากนั้นนะครับท่านก็ทำการไข ให้แน่นนะครับ เอาให้ตึงมือเนาะ นะเพียงเท่านี้เองนะครับท่านก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับสำหรับตัวหน้าไม้ Signal sport S สาม นะครับยิงได้ทั้งตัวลูกเหล็กนะครับแปดมิลแล้วก็ตัวลูกดอกแปดมิลนั่นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเผื่อนาๆท่านไหนที่ตัดสินใจไม่ได้นะครับว่า อยากใช้หน้าไม้นะครับไม่รู้ว่าเอ๊จะเริ่มต้นยังไงตัวนี้นะครับเป็นตัวตอบโจทย์เลยครับก็แนะนำให้นะครับเป็นหน้าไม้สองระบบนะครับแล้วก็ราคาไม่สูงด้วยนะครับสองใบเทานะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ